โอเคค่ะ วันนี้เรานะคะ มาถึงก๋วยเตี๋ยวเรือชามไม้สาขาโนนสว่างเวียงจันทน์แล้วนะคะ มาวันนี้จะพาพี่ๆเขาจัดร้านนะคะ แล้วก็จะพาชมว่าของแถมที่เรามีแถมให้มีอะไรบ้าง นี่ค่ะ อันนี้เลยนะคะ ชุดโต๊ะเคาน์เตอร์ไม้นะคะ แต่อันนี้อ่าของน้องเขายังเสร็จไม่ทันนะคะ แต่เดี๋ยวก็เรียบร้อย แล้วก็ถ้วยชามไม้นะคะ นี่มาดูใกล้ๆนะคะ ไม้เนื้อเดียวเหมือนเดิมนะคะ อย่างดีเลยขนาดธรรมดาแล้วก็ขนาดพิเศษนะคะ เคาน์เตอร์ไม้ของเราก็อย่างดีเลยนะคะ สีเข้ากันกับผนังร้านแล้วก็ชุดชุดโต๊ะเก้าอี้ค่ะ ค่ะอ๋อหม้อหม้อ <laughs> ลืมไปได้ไงนี่ไงคะครบเซตเลยค่ะหม้อ นะคะหม้อก๋วยเตี๋ยวของเรา อ่าเขาอ่าที่ที่ลูกค้าต้องได้เตรียมก็คือเหมือนเตรียมแค่ชุดแก๊สแบบนี้นะคะ ชุดหัวแก๊สไว้นะคะ นอกนั้นของเราก็คือเตรียมให้พร้อมขายเลยค่ะ พาชมนะคะ อันนี้ก็เก็บของได้นะคะ เก็บของได้สต็อกวัตถุดิบได้นะคะ ค่ะ มาดูชุดโต๊ะกันต่อนะคะ อันนี้แปดชุดก็คือสั่งทำให้อย่างสวยงามเลยนะคะ ไม้แบบอย่างดีเลยนะคะหนึ่งโต๊ะนั่งได้สี่ท่านนะคะ อ่ะ ทีนี้ดู จะมีแถมภาพเมนูให้ด้วยนะคะ อันนี้ไม่มีบอกในเซ็ตแต่ว่าเราก็ แถมทั้งไฟล์ให้หลายภาพเลยนะคะ อันนี้เป็นการตกแต่งนะคะ ร้านนี้คือต้องบอกว่ากว้างมากแล้วก็คลีนมากๆเลยนะคะ <laughs> พาไปดูของในครัวนะคะ ที่เราแถม ที่พี่เขามาเก็บนะคะ อ่า อันนี้พี่เขาเตรียมไว้เองนะคะ เพราะว่าถ้าใครอยากอยาก มีเครื่องดื่มเราก็สอนแถมให้ฟรีนะคะ ในเมนูต่างๆนะคะ แต่อุปกรณ์พี่เขาเตรียมเองอ่ามาดูของแถมอีก อันนี้เป็นจำพวกจานลวกจิ้มนะคะ ยังไม่เอาออกไปจัดนะคะ อันนี้จานลวกจิ้มก็เป็นไม้อย่างดีค่ะ อันนี้ใส่ทั้งลวกจิ้มได้แล้วก็ข้าวหมูตุ๋นได้นะคะ แยกสัดส่วนนะคะ อันนี้ก็ใส่เป็นน้ำจิ้มได้เลย ค่ะ ครัวพี่เขากว้างมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูโซนอีกโซนหนึ่งนะคะ ด้านในลึกๆเลย ค่ะ อ่า <laughs> ก็จะเป็นหม้อที่เราแถมนะคะ พี่เขาล้างคว่ำไว้เรียบร้อยแล้วเขาเรียกหม้อแขกนะคะ ที่เราจะใส่พวกท็อปปิ้งต่างๆ ท็อปปิ้งหมูสดหมูตุ๋นตับสดตีนไก่ตุ๋นนะคะ ชุดกระบวยลวกค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะออกไปจัดด้านหน้านะคะ อันนี้ยังเอาออกไปเรียงยังไม่หมดนะคะ แล้วก็จะมีชุดพวงเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดร้านช่วยพวกพี่เขาเราก็จะมาทำเครื่องปรุงต่างๆนะคะ วางตามจุดตามโต๊ะไว้ช่วยพี่เขาด้วยนะคะ ค่ะ ของแถมเราคือแบบเยอะมากๆเลยนะคะ พร้อมขายได้เลย <laughs> ค่ะ โอเค นี่ให้ดูภาพ บรรยากาศนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะอ๋อเดี๋ยวพาไปดูป้ายด้านหน้าด้วยนะคะว่า เอ่อเราจะมีการจัดมุมหน้าร้านช่วยเพื่อเพิ่มความโดดเด่นนะคะ นี่นะคะตามแบบฉบับของก๋วยเตี๋ยวเรือชามไม้ของเรานะคะนอกจากป้ายที่เด่นแล้วเราก็เหมือนจะโชว์เคาน์เตอร์นะคะให้ดูสวยงามนะคะมองเห็นพนักงานยืนลวก ดูแบบว่ามีชีวิตชีวาในหน้าร้านนะคะแล้วก็โชว์ถ้วยแล้วก็โชว์เส้นต่างๆเพื่อให้ดูน่ากินนะคะคนขับรถผ่านไปมานี่ก็จะได้แบบเห็นแล้วก็สะดุดตาหน้าเข้าแต่อันนี้ของเราป้ายก็ยังไม่ไม่เสร็จครบนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะจัดเต็มจัดครบนะคะวันนี้เป็นการเตรียมร้านคร่าวๆนะคะของสาขาโนนสว่างเวียงจันทร์ค่ะ